ไปไหนคะ ตอนนี้ก็เล่าไปไหนคะ ไปลองกันค่ะ เป็นไง อันยองเป็นค่ะวันนี้จะไปเดทกับไมมัมที่สยามนะคะ เป็น ไปอะไรนะ ไปสยามประจำเดือนนะคะ เดือนละครั้งต้องไป เอาฟิตวันนี้ก็คือหนาวมากฉ่ำ เป็นเอาไว้ทั้งหมดให้ดู กางเกงขาวแล้วก็ กระเป๋าขาว สยามค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ สยาม สยามเซ็น ไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เนื้อแท้นะคะพาคุณแม่มาเลี้ยงนะคะ happy คนที่ happy ที่สุดคือคนนี้ค่ะ อ้าว เป็นไง เป็นไงคะ ที่สุด มาแล้วจานแรก ลูกชิ้น
จำแรกหายไป1 เม็ด
หายไป1 เม็ดเพราะว่าไม่มัมกิน
อร่อย
ฉ่ำมากทุกคนเกลือเกลือเกลือ อร่อยเหมือนเดิม นี่เราไปซาร่า
ไปสระสระ
เมื่อกี้ไปเดี๋ยวออกมาโชว์ดีได้อะไรมา นี่เราอยู่ที่โมจิ
มาดูอ่ะ
ได้มัทฉะมาแล้ว แก้วโปรดร้านนี้คือแบบที่สุดของมัทฉะนี่เลมอนชอบมาก
โอ้ยดูเสื้อผ้าก็ดีจริง
ดีมาเปิดใหม่ที่สยามเซ็นทุกคน เขาว่ากันว่า เพลงมูจิดึงดูดคนจริงปะ จริง ดึงดูดใคร โอ้ อยู่เจี้ยนชานะคะ ลองเมนูมัทฉะครีมเค้ก แก้วละ200มาดูกันว่าจะเป็นยังไง คุณนายอยากกินมัทฉะแก้วละ200ไปลองกันค่ะมัทฉะครีมเค้ก ดีมากค่ะ สตรอเบอรี่ปะ ครีมเค้ก อร่อยค่ะ บูมี่แล้วนะคะซื้อผัก กับคุณแม่ ลูบี้จ้า ลูบี้จ้า สภาพหนักมากนี่ แขนแดงแล้วค่ะ แขนแดงแล้วค่ะ
เส้นเลือดปูดแล้วค่ะ เส้นเลือดปูดแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง แวะมาเนื้อแท้อีกแล้ว
อย่าลืมนะอย่าลืมเอาโต๊ะมานะ
มาแล้วราดหน้าเส้นใหญ่กรอบ เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ น่ากินมาก นะคะ มื้อเย็นที่เนื้อแท้
เนี่ยเจอแล้วนะ
น่ากินมาก เนื้อ กลับบ้านแล้วค่ะทุ่มแล้วจ้า ดูสภาพนะจ๊ะ จะ2 ทุ่มแล้วก็ยังสวยอยู่
จ้างอยู่คนเดียว
ไม่เติมลิฟต์เลย <laughs> ทำไมคนพี่ไม่เติมลิฟต์เลย
ป่วย
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย